<laughs> โอ้โห ให้ปลากินเยอะๆ อันนี้สีอะไรคะพี่ลีฟ
สีกรีน
อันนี้
สีกรีน
no สีพิงค์นะ
สีพิงค์
ค่ะ ชวนคุณตามาด้วยเร็ว ชวนตาต้อยมาด้วย บอกตาต้อยเลย มาให้อาหารปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  อย่าทำพี่ลีฟนะ
ตูพี่ฟุกเอาข้าขั้นปลาปลาเอาให้ปลา เอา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 ให้ปลา
ค่ะ
พี่ฟุก อยากว่ายน้ำ เขาเขาอาบน้ำ
ปลาเขาว่ายน้ำ
เขาว่ายน้ำ
เขาอร่อยไหม ถามเขาสิอร่อยไหม
เอ๊ะ อร่อยอร่อยสุดๆอร่อยสุด
อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆทำไง Good อร่อยสุดๆ
เรา <laughs> เราให้ไปแล้ว
<laughs> เอาแบ่งกันแบ่งกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืมขอบคุณครับ ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง
อ่ะ แบ่งกัน <laughs> เก่งมาก วิลิฟเก่งมาก รีบแบ่งเพื่อนด้วย นี่มันอร่อยสุดๆเลยนะ
มามามิมามิเอาให้น้องเอาให้ ปลา
ค่ะ ให้น้องด้วย
เอาข้าวเอาอันนี้เอาข้าว ให้เอาข้าวให้ปลา
ค่ะ
เย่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 
<laughs>
จุ๋ม สิมันอร่อยสุดๆเลย
มันอร่อยสุดๆเลย
มันหา มันหากินข้าว
ค่ะ
ทำอะไรเหรอ
สวยไหมคะ ไหนถามสิ ถามตาสิ สวยไหมคะ
เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้ตาหายอ่ะ
อ๋อ อันนี้ทาเหรอ มีเอาให้
เอ๊ะ
อืม อย่าทา อย่าทาเยอะของน้ำมุกนะ อันไหนทาทา <laughs> อืม
ว้า
อืม สวยจังเลย แม่ให้เยี่ยม อันมันมีไม่ทา มันมีทาไม่ได้ ไม่เอามันมีเจ็บฟันอยู่เจ็บปากอยู่ ไม่เอามันมีเจ็บปากอยู่
จ้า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  จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
โอ้โหโหแล้วตกเก้าอี้ เว้ย น้ำลายก็ออกมาด้วย
อะ ฮัลโหลสวัสดี ดีระวังอึระวังอึระวังเหยียบอึ ฮัลโหล
ไปไหนมาเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ยถาม เขาก็มาจาก
เอ้ยเขา อาจุกัน
เออ เขาเขาวิ่งตามหมามีโมจิเขาวิ่งตามหมามี
อยากกินเอ๊ะอยากกินเอ๊ะอยากกินเอ๊ะไม่เอา ไปก็อ่ะอ่ะอ่ะ
The baby on the bus go round and round. The baby on the bus go wee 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 wee. What are you eating? Candy? Can I eat candy too? Can you share? Do you love me? Yeah, so you love me. Can I eat this?
One, two, eight.
Let me take a bite.
No.
That's a little bit.
No, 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 no.
<laughs> สมน้ำหน้า No, don't do it. Believe, stop, stop. Believe, stop. Don't touch. Stop. Stop, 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 stop. Come here.
Uncle Guy.
Sit over here.
No, no, no. I want to go, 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 go.
You want to drive your car? Daddy, come here. <laughs> Daddy, come. Oh.
เออแต่งหน้าอะไรเนี่ย ไปเช็ดออกนะใช่ไหม ไม่เอาได้เลยมันจะไปเลอะที่นอนเลอะผ้าห่มเลอะหมอน เฮ้ยไอ้ผู้ให้ไอ้แบบผู้ให้ผู้ให้ใครผู้ให้ใครผู้ให้
ไปดูกัน
เออเลอะไปหมดแล้วต้องไปเช็ดออกไปล้างหน้า